ก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วใน Viewtiful Joe episode ที่ 3 นะครับผม หลังจาก episode ที่แล้วเราจัดการมนุษย์ค้างคาวเมากาวจะซื้อเรือดำน้ำไปได้แล้วนะครับ episode นี้เราจะมาเจอกับอะไรไปติดตามกันเลย เริ่มต้นมาก็มาอยู่หน้าบ้าน เฮ้ย ท่อสั่น โอ้โห กระโดดออกมาจากท่อเลยนะครับผม นั่นไง มาถึงก็โชว์ท่าหนึ่งที พวกกีกี้ออกมาอีกแล้ว หลบ โฟกัส ชก ไปเป็นแถบนะครับ หลบ ชกซ้าย เตะขวา พลังเรากลับมาหลอดสั้นเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับผม เฮ้ย ชกกลับไป เตะอีกทีนึงมันเล่นลำบากมากเลยนะ ถ้าพลังมันสั้นนะครับ ต้องดักสวนอย่างเดียว โอเค ชกซ้าย เตะขวาไปอีกหนึ่งที ใจเย็นเพื่อนรอพลังก่อน รอพลังก่อน ชกรัวๆไปก่อนนะครับ พลังเราไม่ค่อยจะพอใช้นะ หลบ ต่อยไปดีครับ ถ้าพลังสั้นๆอย่างนี้ต้องรอสวนอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเหลือตัวเดียวอย่างนี้ผมสโลว์เตะเอาเลย จะได้ไม่เสียเวลานะครับผม ด้านขวามีเหมือนลิฟต์เลื่อนนะ เดี๋ยวดูด้านซ้ายก่อนนะครับ น่าจะมีของซ่อนไว้ นั่นไงเพื่อนไม่มีของซ่อน อุ๊ย โอ้โห หลบทัน มีแต่ศัตรูเต็มเลยแถมไอ้เขียวเพียบเลยนะครับ ให้จัดการศัตรู 14 ตัวเลยเหรอ ใจเย็นเพื่อน หลบ ชกไป ต่อยดิ อ้าว พลังหมด เวรกรรมพลังมันไม่ค่อยจะพอนะครับ โอเค ชกขวา เอาไอ้เขียวนี่ก่อน เอ้ย เตะว่าวมั่วแล้วไง ชกไปดิไอ้เขียว โอเค เขียวล่วงมา เอ้ย จรวดมา โอ้โห ไม่ทันว่ะเพื่อน หลบก่อนนะครับ วิ่งฉีกก่อนนะ หลบ อ้าว ชกผิดด้านอีกเวรกรรม ชกโดนแล้วนะครับ เฮ้ย เฮ้ย จรวด เอากลับไปก่อน ไอ้เขียว ไอ้เขียว จะเอาไอ้เขียวนี่ก่อน ชกจรวดกลับไปอีกที เตะด้วยดิเพื่อน โอ้โห ชก เป็นแถบนะครับผม พลังหมดกันทีเดียว พลังมันไม่พอใช้เลยเวรกรรม ทำไงดีวะ โอเค ค่อยๆนะครับ ใจเย็นๆ ไปทีละจุด หลบ อ้าว ผิดตัว มันนั้นตัวหลังเพื่อน เฮ้ย missile มา โอเค นี่สวน missile กลับไปก่อนนะครับ เอ้ย มันต่อย จะต่อย missile ไงเพื่อน มันต่อยไม่โดนอ่ะ โอเคหลบโอ้โหพลังมาพอดีเลย อัปเปอร์คัตไปโดน missile นี่สวนไปอีกอันนึงไอ้เขียวไอ้เขียวโอเคเดี๋ยวไม่เป็นไรต่อยตัวนี้ก่อนนะครับ เอ้ย missile มาจนได้น่าจะไปเอาไอ้เขียวก่อนเฮ้ยโอเคตัวเราอยู่ในร่างอมตะนะโดน damage จะอยู่ในร่างอมตะนิดนึง ไอ้ตัวนี้ก็จะต่อยจังเลยโอ้โหอะไรมันบินผ่านหน้าจอเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้นะครับเอาต่อยผิดอีกไงเพื่อน โอเคผมยังไม่ชินกับจอยนะครับผมอุ๊ยโดนว่ะ ต่อยไป ไอ้ตัวนี้ หลบ ชกไปดีครับผมไอ้เขียวยังอยู่นะไอ้เขียวนี่นะไอ้เขียวโอ้โหมันไม่ทันไงเพื่อน โอเคเขียวตายแล้วนะครับ เอ้าทำไม missile ยังอยู่อ่ะ เฮ้ย เตะกลับไป โอเคเดี๋ยวเราวิ่งไปต่อเฮ้ยยังเหลือตัวนึงนี่นะ เฮ้ยไอ้เขียวมันอยู่ด้านบนแน่เลยครับปล่อย missile มารัวๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวกลับไปเอามันก่อนนะ เขียวลงมาเขียว นี่ไง เอ้ย มันขยับหนีไปหน้าจออีกแล้วต่อย missile ไปก่อนนะครับพอมันอยู่หน้าจอมันจะบังนะต้องกะเอาอย่างเดียวเลย นี่อ่ะเขียว ตายได้แล้วเขียวเอ้ยโอเคผ่านแล้วนะครับผม โอ้ย แค่เริ่มมาก็เหนื่อยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันน่ะ โอเคเดี๋ยววิ่งไปต่อตรงนี้ต้องสโลว์ให้มันลงมานะครับ แล้วก็น่าจะต้องเร่งนี่ไง ให้มันบินสูงขึ้นแล้วก็โดดข้ามไป โอเคมีศัตรู2ตัวนะครับอยู่ไหนเอ่ยนี่ไงเฮ้ย โอ้โหต่อยสวนกลับไปทันนะโชคดีมากเลย นี่แน่ตัวคาวบอยต้องดักต่อยกระสุนกลับไปอย่างเดียวเลยนะครับไม่อย่างนั้นมันจะสู้ยากมากเลยนี่ไงชกกลับดิเพื่อน โฟกัสนะครับ เตะซ้ำยังไม่ตายอีกเหรอใจเย็นเฮ้ยเฮ้ย จะโดนกระสุนไหมเนี่ยใจเย็นนะครับโอเค นี่ต้องอยู่ระนาบเดียวกัน ชกกลับไปนี่แหละ ต้องตายแล้วล่ะคราวนี้ เตะดีครับเต็มเต็มเรียบร้อยเดี๋ยวเก็บพลังก่อนนะครับพลังเราลดค่อนข้างเยอะเลย โอเคข้างบนก็มี V point ด้วยนะนี่ได้เบอร์เกอร์แล้ว yummy ไปนะครับ เก็บ V point ด้านบนก่อนหมดหรือยังเอ่ยนี่ไงซ่อนอยู่บนหลังคาไงเพื่อน โอเคผมเก็บ V point ให้พลังเรายาวขึ้นก่อนนะครับ มาอีกแล้ว มันจะมาอะไรบ่อยนักหนาวะ เฮ้ยโอ้โหหลบพลาดไงเพื่อน พอเราหลบแล้วพลังเราก็หมดเลยไง กระโดดหลบนะครับชกไป เตะซ้ายหนึ่งที พลังมันไม่พอนะนี่ต้องรอส่วนเป็นตัวตัวไปนะครับ เล่นลำบากมากเลย speed ต่อย โอ้โห speed ต่อยจนพลังจะหมดยังไม่ติดไฟเลยเพื่อน โอเคนะครับผม รอพลังแล้วเราก็กลับไปสวนยาวๆนี่ speed ไม่ติดไฟจริงๆนะครับพลังมันจะหมดก่อน โอเคไม่เป็นไร ข้างบนมี V point อีกนะทำไมโดดไม่ถึงอ่ะ ไม่เป็นไรเก็บอันเตี้ยๆก่อนแล้วกัน ลองสโลว์ดูนะครับอโช ก็ไม่ถึงว่ะ โดดจากตรงนี้ก็ได้มา กะดีๆนะครับนี่ไง อ้าว ไฟแดงตรงนี้ นั่นไงเหยียบได้แล้วเราโดดกลับไปทำไมก็ไม่รู้นะครับเสียเวลา โอเคเก็บตรงนี้ก่อน เบอร์เกอร์นะครับ เฮ้ยอะไรอะ
Joe, my young apprentice, this is your last trial.
โจเจ้า เด็กฝึกงานของ ฉันนี่เป็นการทดสอบครั้งสุดท้าย
If you overcome this trial,
ถ้าเจ้าผ่านมันไป ได้เจ้าจะได้รับพลัง
you'll have acquired the last power.
สุดท้ายเช่นกัน
Now let's get this over with.
มาจบเรื่องกัน
Come and get me!
เข้ามาจัดการฉันเลย จัดให้ดีครับลุง ลุงบูสะดือจุน อุ้ยโอ้โห
Come on, my nice try.
ทำไมคราวนี้พลังมันยาวจังอะเฮ้ยหลบได้ด้วยว่ะใจเย็นใจเย็นลุง เฮ้ยเกือบโดนไฟฟ้านะครับ
Come on, my
ต่อยเอ้ยมันหลบได้อีกแล้ว อะไรวะ โอ้โหใช้ไฟฟ้ารัวๆด้วยตาเนี้ยทำไมมันเก่งขึ้นจาก2ครั้งแรกเยอะจังเฮ้ย โอ้โหโดนอยู่ดีสโลว์แล้วหลบไม่ทันอยู่ดีนะครับ เนี่ยพอจะต่อยปุ๊บมันหลบเลยนะ เนี่ยหลบอีกแล้วนะครับ What the โอเคม่านพลังแตกต่อยได้เตะเอาคืนบ้างดิลุงขอคืนบ้าง
Right over here.
สะดือก็ดำยังจะโชว์พุงอีกนะครับผมหลบ
Come on.
ชกนี่ม่านพลังแตกใส่ได้เลยนะครับโอ้โหพลังมันมีตั้ง3หลอดเลยเหรอ ต้องใจเย็นๆนะครับผม
Nice try.
หลบลูกเตะได้วะเพื่อน
Nice try.
หลบได้อีกแล้วไงโชกโชกไปเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Nice try.
เกือบโดนนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว
Right over here.
มาอีกแล้วไฟฟ้ามาอีกแล้ว เฮ้ยคราวนี้สโลหลบได้ไงเพื่อน ชกเฮ้ย
Nice try.
ทำไมคราวนี้มันเก่งจังวะนี่ไงมันหลบอีกแล้วเฮ้ยพลังแตกกลับไปซ้ำเฮ้ยโดดหลบเฉย อุ้ย ไม่โดดแล้วก็ยังโดนนะครับไอ้ลุงนี่ดูมันหลบอีกแล้วนะครับผม ไอ้ลุงเตะ
Right over here. Nice try.
หลบลูกเตะดิเพื่อนนี่ชกงานพลังแตะขอคืนบ้างเถอะ เฮ้ยเฮ้ย อู้มันตามมาอัปเปอร์คัตโดนจนได้เอาม่านพลังแตกงี้เอ้ยหลบอีกแล้วอะไรของมันวะนี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่แน่
Right over here.
การทดสอบสุดท้ายมันก็จะยากๆหน่อยนึงนะครับ เฮ้ยหลบอีกแล้วไง นี่ คราวนี้ต้องตายแล้วล่ะลุงเอ้ย อย่าหัวรั้นเหมือนลุงแถวบ้านผมเลย
Joe, I have nothing more to teach you.
ข้าไม่มีสิ่ง ใดจะสอน เจ้าอีกแล้ว
The beautiful moves and techniques that flourish from your heroic gut instincts.
ท่วงท่าและ เทคนิคที่สวยงามจะ ต้องออกมาจาก สัญชาตญาณฮีโร่ของเจ้า
Exploit them for good deeds and save this world.
จงใช้ ประโยชน์จากสิ่งดีๆข้างในแล้วช่วยโลกนี้ไว้
The world is waiting for you.
โลกกำลังรอเจ้าอยู่
Joe,
โจ รีบไป
go now.
May hero-ness be with
ขอ พลังจงสถิตอยู่กับตัวเจ้า ถ้าเป็น Star Wars มันจะพูดว่า May the Force be with you นะครับ นี่ไงเราได้พลัง zoom in zoom in แล้วต่อยก็จะแรงขึ้นนะครับ zoom in แล้วเตะ โอ้โห เป็นท่าเตะกังหัน เท่โคตรเลยพี่ โอเค โอ้โห ถ้ากด zoom in แล้วกระโดดนี่จะเป็นท่าควงสว่านนะครับ ซูมเอาออก โอ้โห กดลงเป็นท่ากระแทกพื้น มันจะเท่ไปไหนเนี่ยเพื่อน เอา คราวนี้ผมเร่งต่อยเลยนะเอ้ย หลบได้ว่ะเพื่อน เตะกลับดิ เอามั่วแล้วครับ จังหวะนี้มั่ว เอา zoom in ต่อยดู โอ้โห มันแรงขึ้นนะครับผม โอเค เราเข้ามาในท่ออีกแล้วเหรอ เพิ่งออกจากท่อกลับเข้าท่ออีกแล้ว แล้วนี่ โอเค น่าจะต้องเตะพร้อมกันนะครับ เอาจะกดท่าเตะกังหันไงเพื่อน ท่าเตะกังหัน ท่าเตะ โอ้โห slow motion แบบเทพๆนะครับ ไปต่อ ตรงนี้ V point เพียบเลย เก็บ V point ก่อนนะ โดด เอา โดด เก็บ V point นะครับ ตรงนี้มีของเนี่ย นี่ไง เราจะเอาไปซื้อของไงเพื่อน ไปอัพท่า โอเค ชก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  หนามเพียบเลยด้านล่าง โดดดีๆนะครับผม เอาแล้วไปไหนต่อล่ะทางเนี้ย มีน้ำไหลมา ลองกดเร่งดูนะครับ เฮ้ย น้ำมันท่วมว่ะ นี่ไงเพื่อน 300 IQ ไงครับผม อ้าว ข้างบนมี V point ด้วย โดดเก็บก่อนนะ ได้ V point ไปหมดแล้ว ไปต่อเลยนะครับ ประตูนี้ก็ปิดบ่อยจริงเลย น้ำก็เชี่ยว ไอ้เขียวมาอีกแล้วเหรอ เอ้ย ต่อยมันไม่โดนว่ะ ไอ้เขียวน่ารำคาญมาก นี่ ถ้าเตะกังหันไปเลยนะครับผม ยังจะมาอีกอะ 2 ตัว เอาเวรกรรมกดผิดนะครับ จะกดกระโดดพุ่ง นี่ไง ลงมากระแทกด้วยดิ พุ่งอีกทีเอาพลังหมดก่อนเวรกรรม พลังไม่พอใช้เลยนะครับ ขนาดได้เพิ่มมาหลอดนึงแล้วนะ โอเค จัดการไปได้แล้ว โอ้โห มีเลเซอร์ด้วย แล้วน้ำมันก็เชี่ยวเหลือเกินไงเพื่อน เก็บ V point ไปก่อน โอเค กะจังหวะดีๆนะครับ ใจเย็น นี่ได้แล้ว เอ้ย นี่กด slow แล้วกดเร่งความเร็วพร้อมกันนะครับ มันจะ slow ด้วยแล้วก็เร็วกว่าปกติด้วย โอ้ยค้างคาวมาอีกแล้ว เกลียดค้างคาวมากเลยเนี่ยเพื่อน หมุนเตะไป หมุนเตะไปค้างคาวอ่ะ หมุนเตะไป ตายได้หรือยัง มันจะตายได้หรือยัง โดนบ้างไหมเนี่ย โอ้ย เหนื่อย โอเค นี่พุ่งชนมันเลยครับ ทีเดียวจบ หมุนอยู่ตั้งนานนะเพื่อน เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้ข้างบนผมเห็นเลเซอร์ด้วยนะ คุมดีๆนะครับ ใจเย็น เร่งไป ปึ๊ด เอ้ย ค้างคาวมาอีกแล้วว่ะ รีบไปดีกว่านะครับ นั่นไง แต่มันมี V point ไงเพื่อนเอานั่นไงมันเกาะเราอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวต้องกลับไปเอา V point ก่อนนะ เอ้ย โอ้โห นั่น เสียพลังเลยว่ะ เซ็งเลย เอาใหม่ ค่อยๆไปนะครับ เร่ง ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด โอเค รอก่อน รอก่อนจังหวะนี้ เดี๋ยว V point อันนี้ก่อนนะครับ นี่ไง อันสุดท้ายเรียบร้อยไปแล้วจ้า ประตูนี้ก็ปิด เฮ้ย ค้างคาวเพียบเลยว่ะ หมุนหมุนรัวๆเลยครับ จังหวะนี้ หมุนหมุนรัวๆเลยครับ หมุนอีกครับผม เอาต่อยไอ้นี่ก่อน มาทำไมเนี่ยไอ้กี้ เฮ้ย มันโดดมาไม่หยุดเลยเหรอ เดี๋ยวกระแทกไปดิ หมุนต่อนะครับ ไอ้นี่ก็มาอยู่ได้ เวลากด zoom in ขามันสั่นดิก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 เลยนะครับ โคตรฮา นี่เนี่ยเพื่อน มาอีกแล้ว มันจะหมดได้หรือยังค้างคาวเนี่ย พอเถอะ กระแทกพื้นไป โอเค ต่อยไอ้นี่ให้ตายก่อนนะครับ ต่อยตายแล้วก็มาอยู่นั่นแหละ พลังเราจะหมดแล้วไงเพื่อน นี่ไอ้ค้างคาว โอ้โห มันน่ารำคาญ เฮ้ย หลบ slow uppercut ไปโดนกล่องนะครับผม เฮ้ย ยังไม่หมดอีกเหรอ นี่ใส่รัวๆไปครับ เรียบร้อย ยังจะมาอีกอะหลบ ชกไปดีครับ โอ้โห นี่เพื่อน zoom in ต่อยเลย 2 ทีตายเลยนะครับ โอเค เอาตรงนี้มีไฟช็อตหลอดอะไร slow ปึ๊บ โอ้โห หลอดเต็ม 300 IQ อีกแล้วนะครับผม ต้องสังเกตฉากดีๆนะครับ บางทีมันจะมีอะไรซ่อนไว้ เล่นแรกๆผมก็งงเหมือนกัน แล้วนี่อะไรอีกล่ะ ปีศาจตู้สล็อต ทำไมตู้มันเล็กจังอะเพื่อน เฮ้ย โอ้โห เกือบโดนกระสุน ชกไปก่อนนะ slow ชกไป เอ้ย แล้วน้ำมันไหลไง นี่ โอ้โห มันกิ้งหลบไม่โดน damage นะครับ แล้วพลังเราจะหมดแล้วอะ slow ก่อน น้ำมันก็ไหลเชี่ยวจ้ะเพื่อน เอ้ยเอ้ย โอ้โห พลาดนะครับผม ต่อยผิดทาง เดี๋ยวโดดมั่วๆก่อนนะ มันยิงปืน โอเค พลังกลับมาเราก็ไปลุยต่อได้นะครับ โอ้โห มันจะโดดหลบไปไหนเพื่อน โดดอีกแล้ว เอาอะไรของมันวะ นี่ไง โดดเยอะใช่ป่ะ โดดเยอะใช่ป่ะ ต่อยกระสุนกลับไปได้นะครับ ต่อย เอาไม่โดน ต่อยอีกทีนึงต้องโดนแล้วล่ะเพื่อนคราวเนี้ย ต่อย โอเค มันติดสตัน เราก็เตะกระเด็นดีครับผม ผ่านจนได้นะครับ โอ้โห แล้วสล็อตมันเล็กน่าจะต้องใช้ zoom in กับ slow คู่กัน เบอร์เกอร์อันที่1 2 3โอ้โห โอเคได้เบอร์เกอร์แล้ว ชกโอ้โหผมจะเอาเหรียญต่อยมั่วไปก่อนนะครับ โอเคเอากดผิด เหรียญ1 2อันที่3 3โอ้โหรอโคตรนานเลยนะครับกว่าพลังมันจะขึ้นกว่าจะต่อยแล้วเราต้องใช้พลังคู่กัน โอเคใจเย็นๆ V1 V2 V3 โอ้โห เพ่งจนตาจะหลุดอยู่แล้วนะครับผม รอพลังขึ้นกว่าจะต่อยได้แต่ละอันนี่เพราะเอ้ย โอเคแต่เราก็ผ่านมาได้แล้วนะครับผม เฮ้ยอะไรอ่ะเพื่อน โอ้โหพุ่งกลับด้านบนอีกแล้วนะครับ ศัตรูอีก8ตัวจะพ่อเอาที่สบายใจ เฮ้ย ชกไม่โดนว่ะ เอาไม่โดนอีกแล้วเฮ้ย นึกว่ารถจะชนเอาจะกดพุ่งควงสว่านนะครับ ไม่ได้โดนอะไรเลยไงเพื่อน ตอนนี้ต้องโดนแล้วล่ะแล้วพลังเราจะหมดเพื่อนใจเย็นมิสไซก็มาเต็มกันทีเดียวนี่ต่อยกลับไปก่อนนะครับ หมุน เยอะจังเลยเฮ้ย missile หลบก่อนเฮ้ย โชกดิโชกดิพลังจะหมดพลังจะหมดเดี๋ยวขอถอยแป๊บไอ้เขียวนี่ก็ เฮ้ย กดผิดนะครับแต่ยังดีเตะทัน ผมจะกดเตะไปกด zoom in เฉยเลยนี่ไงโดนจนได้มันมั่วไปหมดไงเพื่อนรถเลิศก็เต็มไปหมดหน้าจอนี่ zoom in ต่อยเลยครับง่ายๆเอากดผิดอีกกระแทกเลยเพื่อนนี่ เอา missile คืนไป โชก ไอ้เขียวต้องโดนปั่นไป เฮ้ยข้างหลัง เตะขาแหกนะครับถ้าเตะกังหัน ชกกลับไปเมื่อไหร่จะตายเพื่อน นี่ zoom in ต่อยเลยนะครับมันจะแรงมากเลย โอเคเราก็ไปกันต่อ นี่ไงซ่อนของนะครับเดี๋ยวเอาเบอร์เกอร์ก่อนนะเติมพลังก่อน โชว์ยัมมี่ไปนะครับ แล้วนี่อะไรอ้าวต่อยว่าวเดี๋ยว slow ต่อยเอาก็ได้นะครับ slow ชกมาโอเค ได้ตัวเพิ่ม1ตัว ตรงนี้อะไรเอ่ย slow ชกเบอร์เกอร์นะครับผมเก็บไปเถอะถึงพลังเราเต็มเราก็ เอาแต้มไปนะครับ เฮ้ยอะไรเพื่อน รถมาหน้าหลังเลย มันจะเยอะไปไหมเนี่ยด่านเนี้ย มาอยู่นั่นแหละ zoom in ต่อย zoom in ต่อยสองหมัดตายนะครับ ชกไป โอเค รอพลังแป๊บหนึ่ง zoom in slow ต่อยสองหมัดตาย slow ต่อยนี่แน่ โอ้โห มาอีกสองตัว เอ้ย จะเข้าไปต่อยซะหน่อย slow ต่อย ตัวนี้ต้อง slow ให้ม่านแตกนะครับ slow แล้ว zoom in ต่อยโคตรแรง ต่อย ต่อยเรียบร้อย ตายอย่างง่ายดายนะครับผม อ้าวอีนั่นคือรถหนีไปไหนเดี๋ยวเพื่อน เฮ้ย รถเมย์มาว่ะ เฮ้ย ตรงนี้มีของเก็บของก่อนนะครับ อะไรเอ่ย นั่นไงยัมมี่นะครับ โอเค เอารถเมย์มาอีกแล้ว เฮ้ย ข้างหน้าเป็นเนิน เร่งความเร็ว อ้าว ไปไม่ถึงฝั่งฝัน ไม่เป็นไรเราโดดไปเองก็ได้นะครับ อ้าว เวรกรรมไปไม่ได้ซะอย่างนั้น แล้วทำไงล่ะเนี่ยเพื่อน โอเค หลังจากล่วงมาสองสามรอบผมก็รู้แล้วนะครับผม จริงๆมันต้อง slow นะ แล้วก็ต้องเป็นจังหวะเดียวกับที่รถมันขึ้นเนินพอดีนะครับผม โอเค เอาใหม่ ครั้งสุดท้ายน่าจะไปได้แล้วล่ะคราวเนี้ย slow ปูด โอ้โห เร่งไอพ่น พุ่งไปเลยดิเพื่อน ฉิวเลยนะครับคราวนี้ผ่านจนได้เพื่อนเราตกมา 3-4 รอบเนี่ย โอเค นี่อะไรเอ่ย ขอให้เป็นเหรียญดันเป็นเบอร์เกอร์ซะอย่างนั้นพลังเต็มแล้วนะครับ โอเค ไปต่อเลยนะ โดด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บอสมา โอ้โห เครื่องบิน มาลำเดียวก็ยากแล้วเพื่อนนี่มาสองเลยเหรอ เดี๋ยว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  เฮ้ย ต้องควงสว่าน ได้ท่าใหม่มาก็ใช้เลยดิครับผม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว กดผิด จะกดควงสว่านขึ้นไปนะครับ เฮ้ย มันยิงแล้วว่ะ โชกกระสุนกลับไปก่อนนะครับ มันหลบยากมากเลยนะเวลามันยิงอ่ะ เราต้องปั่นควงสว่านขึ้นไป โอ้โห พวกกีกีก็มากันเต็มอีกแล้ว แล้วที่มันก็แคบไงเพื่อน โอเค รอจังหวะหลบ ชกไปทั้งแถบนะครับผม ต้อง โอ้โห รอก่อนดีกว่า เฮ้ย มันยิงอีกแล้วว่ะ ชกกลับไป โอเค พลังเกือบหมดนะครับ ดีที่เราลอดช่องมาได้นะเมื่อกี้ ตายไปให้หมดพวกกีกีเนี่ย หลบ ชก เตะ หมุนควงสว่านโดนเครื่องบินไปอีกรอบหนึ่ง เอา ควงดิครับ ต้องควง เอาพลังหมดเลย โอ้โห โดนจนได้ว่ะ มิสไซล์ก็มา มันจะเยอะไปไหมเพื่อน นี่นะ ปล่อยมาอีกแล้ว ควงสว่านไปก่อนนะครับ เอาจะกดกระแทกกดผิดเวรกรรม โอเคหลบ ต่อยซ้าย ต่อยขวา เฮ้ย มันยิงอีกแล้วว่ะ ชก อุ้ย ชกไม่โดนนะครับ เป็นกลายเป็นเสียเกตหมดเลย แย่แล้ว แย่แล้ว ต้องฉี่ก่อน โอ้โห พลังมาพอดี สโลทัน อุ้ย มันหลบยากนะครับ กระสุนมันอะ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ ต้องวิ่งไปใต้ๆเครื่องนะครับ จะได้ไม่โดนกระสุน ควงสว่านขึ้นไป จะตายได้หรือยังเพื่อน โอ้โห แล้วมา4อัน เดี๋ยว มันต่อยไม่โดน เวรกรรมแล้ว ต้องวิ่งตามมันนะครับ ต่อยไอ้นี่ให้ตายก่อน หนีละ หนีละ จังหวะนี้ โอ้โห พลังมาพอดี ชกกลับไป เมื่อไหร่มันจะตายเนี่ย ควงสว่านไปนะครับ โอ้โห พลังมันลดหน่อยเดียว โอ้โห พวกกีกีนี่ เยอะ เยอะไปละ เยอะไปละ เอ้ย หลบ ชก โอ้โห พอชกไปโดนเครื่องบินพลังลดโคตรเยอะเลยครับ มาอีกลำหนึ่ง เดี๋ยว เพื่อน เดี๋ยว เหนื่อยแล้ว เราเหนื่อยแล้วไง หลบ ชกกลับไป ควงสว่านต่อคอมโบกันไปเลยนะครับ เอาแต้มหน่อยเพื่อน ขอแต้มหน่อย เอาแต้มมา นี่ไง โอเค หลบ ชกไปนะครับ ควงสว่านต่อ เทพจัด ชกกลับ ชกกลับ มิสไซล์เอาไปคืนไป จะปล่อยมาทำไม ควงสว่านต่อได้ดีเพื่อน เฮ้ย เดี๋ยวโดนเครื่องบินปั่น ต้องสโลว์ก่อนนะครับผม ใบพัดมันจะได้หยุดหมุนแป๊บหนึ่ง ชกกลับ เสียดายไม่โดนนะครับ เฉี่ยวไป ควงสว่านอีกรอบนึง นี่เนี่ยหมุน พวกกีกีมาอีกแล้ว เฮ้ย หลบ ควงสว่านต่อ โชะ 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 ไปเพื่อน slow motion โอเค ต่อยไปก่อนนะครับ หลบ ชก เตะไปดี โอ้โห ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ อดทนอีกหน่อย ชก อัปเปอร์คัต โดนไปแล้วเครื่องบิน ควงสว่าน ยังไม่ตายอีกเหรอเพื่อน ควงสว่านอีกรอบนึง นี่เนี่ย กระแทกด้วย โอเค เหลือครึ่งหลอดนะครับ ควงต่อไป ควงยาวๆ กระแทกต่อด้วย โอ้โห โคตรแรง เหลืออีกทีเดียวเองครับผม ควง เอาว่าว ว่าวเราก็กระแทกลงมา finish นะครับ โอ้ย เหนื่อยเหลือเกินน่ะ สู้กับเครื่องบิน โอเค ตรงนี้เราต่อยมันไปเลยนะ นี่ zoom in ต่อยครับผม 2 ที เฮ้ย zoom in เฮ้ย เดี๋ยวพลังหมด ใจเย็นเพื่อน หลบ โฟกัสต่อยไป โอเค ตายได้หรือยังเนี่ย หลบ ถ้าตีลังกาเตะ จบแบบสวยๆนะครับผม เฮ้อเหนื่อยเหลือเกินอ่ะ จบด่านหรือยังเพื่อน โอเค เข้าตึกไปแล้วนะครับ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Viewtiful Joe episode ที่ 3 สำหรับ episode หน้าโจจะต้องไปเจออะไรกันต่อก็รอติดตามกันนะครับผม คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็คงต้อง สวัสดีครับ